นักข่าวภาคใต้ร่วมอบรมโครงการพัฒนาทักษะสื่อกีฬาและรู้เท่าทันสื่อกีฬาครับ ที่โรงแรมหันษาเจบีหัดใหญ่จังหวัดสงขลาได้มีพิธีเปิดโครงการพัฒนาทักษะสื่อกีฬาและรู้เท่าทันสื่อกีฬาประจำปี 2568 ภาคแรกที่จังหวัดสงขลาจัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ภายในงานได้รับเกียรติจากนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานพร้อมด้วยนายวันกล้าขวัญแก้วนายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์พร้อมสื่อมวลชนจากภาคใต้เข้าร่วมอบรมกว่า 40 คน สำหรับในครั้งนี้มีวิทยากรร่วมถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับการทำหน้าที่สื่อมวลชนนำโดยแอดดี้วีรศักดิ์นินกรัดผู้บรรยายกีฬาชื่อดังที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ทำงานในวงการกีฬามากว่า 45 ปีพร้อมด้วยดร.ศรีดาตันทะอาธิพานิชแห่งมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยบรรยายในหัวข้อทำข่าวอย่างไรให้ไม่ละเมิดและไม่หมิ่นประมาทสำหรับผู้สื่อข่าวดร.ณัฐ ธีรณัฐสุภานนท์ประธานมูลนิธิกองทุนพัฒนาการกีฬาถ่ายทอดความรู้เรื่องพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์และจรรยาบรรณของผู้สื่อข่าวหม่อมหลวงโอรัตน์เทวกุลบรรยายพิเศษการสร้างการตลาดการสนับสนุนต่อสปอนเซอร์อย่างยั่งยืนและอีกมากมายอีกหลายท่านนะครับโครงการพัฒนาทักษะสื่อกีฬาและรู้เท่าทันสื่อกีฬาจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 โดยในปีนี้กำหนดจัดอบรม 5 ครั้งใน 5 ภูมิภาคเริ่มสนามแรกที่สงขลาจากนั้นครั้งที่ 2 ภาคเหนือที่จังหวัดนครสวรรค์วันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมครั้งที่ 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมครั้งที่ 4 ภาคตะวันออกจังหวัดสระแก้วอาทิตย์ที่ 27 เมษายนและครั้งที่ 5 ภาคกลางกรุงเทพมหานครวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับ